Good morning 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 อ่าได้เวลา จะกินอาหารเลยลูก กินอาหารเหรอ ขอกินขนมเหรอคะ มาใครจะกินตามแม่มาแล้ว ตามแม่มาเร็ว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  ตามแม่มาเร็วเร็วเร็ว ไหนใครอยากกินได้เลยไหนใครอยากกิน ไหนใครอยากกินมินนี่เหรอไอ้มินนี่เนี่ยมันตัวดีเนี่ยมันชอบกิน น้ำชอบอยากกินไหม อ๋อน้ำชอบลองกินอยู่แล้วลูกโอเคโอเคโอเค อร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับน้ำโชคอร่อยไหมครับ มินนี่แหละอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ คนสวยในกระแตแหละแหละ